วันนี้บรรยากาศดีมากๆครับ มาเจอสาวเตียงบ้านนาจ้า
来好，这个在我们
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมนะ
大家就
มานะครับผมนะ
在这个地方，两排这里前面排后面排往这边照过去。
ว้ายพี่น้องครับผม
背景是皇宫，
ก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับนะ
跟他拿
โอ้
来
มาเยอะขนาดนี้นะครับผม
进去了。对呀，
นี่นะครับ
高的在后面，矮的在前面。
เพื่อจะได้เห็นผมก็ดีใจมากๆนะครับเนาะ
这里照过去了，照过去了。背景是那边，背景是那边。啊，那好。
ตอนนี้ก็พากันถ่ายรูปนะครับนะ ถ่ายรูปนะครับผม
一、二、三。好了，这里面啊，它会很。
ว้าน่ารักมากๆเลยครับผม มีมาราชฐานเนาะ ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วนี่ครับผมนะ ก็นักท่องเที่ยวชาวจีนเนาะมาถ่ายรูปมา ของ ราชฐานนะครับผม ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผมไปแล้วบ๊ายบายครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆนะครับนะ โอ้โหพี่น้อง ไปรับชมเลยครับ ตอนนี้กำลังสิเดินไปนะครับเนาะ ตอนนี้ก็รับชมนักท่องเที่ยวนะครับเนาะ โอ้โหมีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผมก็เยอะนะครับ ตอนนี้ก็เต็มเลยนะครับผมนะกำลังเดินขบวนกันนะครับผมนะ โอ้โหพี่น้องครับผม รับชมกันเลยครับ นี่กำลังเดินไปเด้อครับผม ว้าตัวเยอะมากเลยครับผมนะ โอ้พี่น้อง นี่ออกจากหน้าวัดพระแก้วนะครับผมนะ นักท่องเที่ยวสาวจีนเยอะมากครับผม เยอะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเนาะ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับผม อ๋อ แต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้อง นี่นะครับผมนะ โอ้โห นักท่องเที่ยว ไปรับชมเลยครับ นี่ดูพี่น้องคนเยอะมากๆเลยนะตรงนี้นะครับนะ พากันเบียดกันเลยนะครับผม อ๋อ มีนักชาวต่างชาติเนาะ โอ้ พี่น้อง เยอะนะ อ๋อพี่น้อง อันนี้กลางเว้นเนาะบรรยากาศก็ดีนะครับผม ก็เดินไปนะครับผมนะ โอ้โหเยอะขนาดนี้นะครับ ก็มี เจ้าหน้าที่นะครับผมมาดูแลความปลอดภัยนะครับผมนะ อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เดินไปนะครับผมนะ ก็มีเจ้าหน้าที่มา ดูแลให้นะครับผม อ๋อ ตอนนี้กำลังจะข้ามถนนเด้อครับผมก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลให้นะครับผมนะ นี่นะครับ ก็มีรับปริญญาด้วยนะครับผมนะ ไปโน่นเลยครับ อันนี้คือเป็นที่ออกหน้าวัดพระแก้วนะครับผมนะ ว้าว พี่น้อง คนเยอะขนาดนะ โอ้ พี่น้องครับผม ตอนนี้ก็ออกมาจากสนามหลวงแล้วเนาะครับผม ก็กำลังจะเดินไปท่าเรือท่าเตียนเนาะครับนะ ก็บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผม ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อ มากับทีมงานนะครับผม สาวเตียงบ้านนานะครับผม แล้วก็กับหลานสาวเนาะ สองคนนะครับผม นี่นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับผม บายครับผม